คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับแกก็นิมิต เห็นหลวงปู่สด แล้วก็ เห็นพญานาคสี่ตระกูล
โหเพื่อน พอๆกับนู่นเลยนะ ที่ไหนนะที่นครนายกอ่ะโอ้ยโอ้โหพี่โอ้โห
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรนะ
นี่ครับ
นอกจากมันบินชนครับ
ห้ามเข้าซอง
นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ
ยังไงวะ
เขามีป้ายเขียนไว้เลยนะชัดเจนว่ากรุณาเคารพสถานที่ ห้ามเข้าทรงหรือแสดง
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทุกประเภทเด็ดขาด
ปาฏิหาริย์ทุกประเภทโหอันนี้ก็คือผมว่าน่าจะ ต้อง
ใช่เพราะว่าคนมาแอบอ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งจะทำให้เราขัดเขาเรียกว่า ผิ
ผิดกฎ
ดประเด็นผิดกฎ
ผิดกฎที่เขาสร้างที่นี่ขึ้นมา ให้กราบไหว้บูชา
นี่นะครับจุดต่อไป
เพื่อนรู้ไหมครับว่าพญานาคเนี่ย เป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นสัตว์ที่ เป็นเทพ อ๋อเขาให้ลอดนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
คาถา ท่องเมื่อลอดใต้ท้องปู่
ขายะ
นาคีนาคานะเมตตานะโมพุทธายะไปอ๋อเขาจะมีเขียนตลอดเราก็ลอดอ่ะ ลอดจากฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งไหนอ่ะ
ไปเลยเข้าเลยไม่ต้อง
นาคีนาคานะเมตตา
นาคีนาคาเมตตา
นะโมพุทธายะ รู้สึกแบบตื่นเต้น
รู้สึกแบบ
เหมือนท่าน
ใจ เต้นแรงขึ้นนะ
ใจเต้นแบบดูมีมนต์ขลังอ่ะดูศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ใช่ ศักดิ์สิทธิ์
ใหญ่มาก
โหตัว ใหญ่มาก
ขออนุญาตจับนะครับ คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ พี่คนที่เริ่ม ก่อสร้างสถานีขึ้นมา แกก็นิมิต เห็นหลวงปู่สด แล้วก็ เห็นพญานาคสี่ตระกูลตรงบึง ท่านก็เลยสร้างตรงนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้มาสักการะกันเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับเป็นความเป็นมาคร่าวๆ
ความเป็นมา
ก็คือพี่เขานิมิตเห็น
อ๋อ
อ๋อ ครับ
เจ้าของที่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ เจ้าของที่ที่นี่
เห็นไหม ทุกครั้งที่เราเขียนนะเราจะเห็นว่ากรุณาเคารพสถานที่
ไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
นะครับ โอ้โหเพื่อน ความรู้สึก
โอ้เย็น
โอ้ย โอ้เพื่อน พอๆกับนู่นเลยนะ ที่ไหนนะที่นครนายกอ่ะ
เออ
โอ้โห โหถ้ำพญานาคนะครับเพื่อนๆผมอยากจะบอกว่า น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก อย่างเหมือนครับ
ดูแบบว่าสงบร่มรื่น ดูแบบว่าดูมีมนต์ขลัง
คือ เย็นอ่ะ ใช่ใช่ใช่
เออ
เนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตรงนู้นหน่อย โอ้ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นทางเข้าอย่างเดียว
เออ
อ๋อไม่ใช่คือเป็นที่ จุติของพญานาคนะครับ
เป็นถ้ำเป็นเมืองบาดาล
อารมณ์เหมือนเขาจำลองขึ้นมาให้เป็นเมืองบาดาลมากกว่า
จำลองเมืองบาดาล อ๋อ แต่ว่าดูแบบว่า
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์
เออ
ดูเย็นเข้ามาเลย
เนื่องจากเราพูดเสียงดังไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเขามากราบสักการะบูชากันเราก็ต้องเกรงใจคนอื่นด้วย
เออ ก็ประมาณว่าใครมาขอพรแล้วได้ดังใจหวังก็มาแก้บน
อ่า
ไม่ได้ก็มาถวายซื้อของซื้อกลับมาถวาย
เออ
แก้ด้วยการ
ซื้อรูปปั้น
แก้ด้วยบริวารงูหรือไข่
โอเค ทางด้านขวาผมนะครับก็จะเป็นพญานาคนาคีขาวนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมีเงินทองมีความสำเร็จในด้านการทำงานสามารถมาขอพรการเงินด้วยนะการเงินการงานมาขอพรได้ที่หน้าพญานาคนาสีขาวนะครับแล้วก็สำหรับเรามาขอแล้วเราต้องมาแก้ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
อ่า
อะไรนะ
อ่าด้วยแก้ด้วยวิธียังไงนะ
การแก้ก็จะมีถวายด้วยงูแล้วก็ไข่หรือไข่ครับ อ่า
อ๋อ
ก็คือเป็นบริวารของท่านพญานาค
โหท่านดู
เออ
อันนี้มากเลยนะ
ดูมีพลังนะ
ใช่
ดูมีพลังเปล่งออกมา
ตรงนั้นก็จะเป็นทองหมดเลย
เออ เหมือนสมบัติอ่ะ
สมบัติแบบว่าอยู่กับตัวท่านนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเรากราบสักการะท่านหน่อยแล้วกัน
โอเค นะสำหรับเพื่อนๆที่มาแถวย่านวังน้ำเขียวนี่ต้องมาเลย
ใช่
ที่วังชะโนดวังน้ำเขียวนะ
อ่า
อืม
คือต้องมาเขาเรียกอะไรไหว้สักการะ
เออ
บูชา
ครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เราได้แบบว่าได้เงินได้ทองได้
เออ
สมพรในสิ่งที่เราอยากได้
เออ
พอเราได้แล้วเราก็ต้องมาแก้
เออ
ก็ตามที่ตาม
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่ควรแวะมา
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ครับ แหมก็อิ่มบุญกันไปนะวันนี้
อันนี้ก็อิ่มบุญกันไปแล้ว
โอ้โห
เราก็เอาไงดีเราก็จะไปต่อกันที่ไหนอีกนะ
ต่อที่ไหนก็รอติดตามดีกว่า
เราติดตามดูกันว่าเราจะไปต่อไหนแต่ตอนนี้เราหิวน้ำนะ
ให้ลุ้นให้ลุ้น หิวน้ำละ
เดี๋ยวไปหากินน้ำสักแก้วเขาบอกว่าน้ำที่นี่อร่อยมากเลย
เห็นไหม
แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าร้านนี้จะอร่อยสักแค่ไหนกัน
ได้เลยครับ
ขายนะครับเด้อหามาขายครับ ของจริงเลยครับผม
พี่แล้วมันพี่มันจะหวดผมไหมเนี่ย
ไม่ครับผม ส่วนมากมันจะหวดแต่คนขายครับ คนซื้อไม่หวดครับ
<laughs> อ๋อคือลูกค้ามาไม่หวด
ครับผม
แต่ถ้าพี่อยู่ลูกคนขายพี่พามามันจะหวดพี่
ครับผม
โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรพี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะ
อันนี้เป็นผึ้งหลวงครับผึ้งใหญ่ผึ้งป่าชนิดเดียวกันครับผม
โอ
อันนี้เป็น้ผึ้งมิ้มครับผึ้งมิ้มเนี่ยหัวน้ำเขาจะอยู่ข้างบนครับ
ย อันนี้ที่พี่ครอบไว้คือมันต่อยเหรอพี่
อันนี้ผึ้งโพรงครับเนี่ยไอ้ผึ้งโพรงรังอยู่แถวนี้ เพราะว่ามันมาดูดน้ำหวานผมครับ
อ๋อ
ผมต้องเอามุ้งครอบไว้ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไม่ครอบไว้เนี่ย ครึ่งชั่วโมงหมดเลยครับผม
โอ
มันพาพวก้มาหมดรังเลย
มาโซโล่หมดเลย
ครับ ผมหามาไม่เมื่อยเนี่ยเศษมันครับ อย่างเงี้ย
อันนี้พี่หามาทั้งสองอันเลยเหรอพี่โอ้โหนี่เลยเอานะเดี๋ยวโปรโมทขายให้พี่เขาหน่อยอ้าว
ครับผม ครับครับ
นี่คำชะโนดวังน้ำเขียวนี่
อ่า
ก่อนเข้านี่ก็จะเจอพี่เขา
ครับผม ถ้ามาวันเสาร์วันที่จะเจอครับ วันธรรมดาจะไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่โอ้โห
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรนะ
นอกจากมันบินชนครับ
อ๋อมันบินมันแค่บินชนนะพี่
ครับถ้าบินชนแล้วเหล็กในมันจะหมุนใส่เราเลยครับ
โอ้ นี่ถ้ามาเที่ยวกันที่นี่นะครับเจอพี่เขาจะมาขายอยู่ทุกวันเสาร์
เสาร์อาทิตย์ครับผม
รังใหญ่นี่ขายไหมพี่รังใหญ่
ขายครับผม
เท่าไหร่พี่รังใหญ่
1,800ครับ
ไอ้ที่หมดนี่อะไรรู้ไหม เพิ่งกินหมด
เพิ่งกิน
ถ้าไม่คุมใช่ไหมพี่
ครับถ้าไม่คุมเพิ่งกินหมดครับ
ใช่ต้องคุมไง
ขวดเท่าไหร่
ครับอง300ครับ
300ของแท้เลยนะ
ของแท้ครับ เพราะว่าออกรายการอนุวัฒน์จัดให้ด้วยครับ
อืม
ช่อง 7ครับ
นี่พี่เปิดมานี่ตาปูดเลย
ตาปูครับคอเพิ่งยบครับ
<laughs>
เพราะว่ามันต่อยครับ
ของแท้เลย
ครับ
ของแท้นะแท้ไม่แท้ดูที่หน้า
ครับผม ครับออกไทยรัฐด้วยครับ ผมฝาก
ครับ
ครับ
ช่องด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โหของแท้
มานี่เพื่อนๆมาเลย
แท้ไม่แท้
ก่อนเข้าวังชะโนดน้ำเขียวต้องแวะนะ